ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับแล้ววันนี้มันก็เป็นวันพุธนะครับผมก็มาลง ดันเจี้ยน นะครับผมวันนี้เนาะมาดูดิว่าวันนี้ ดันเจี้ยน มีอะไรกันบ้างนะครับผม ส่วนของนะครับผมก็เดิมๆเหมือนเดิมเลยไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับผมเนาะ อุ๊ยวันนี้มีอะไร มีเทคไอ้นี่ด้วยนะครับผม เทค เมกาโลดอนนะครับผมน่าสนใจน่าไปทำนะครับผมต้องได้วันนี้เราต้องได้ครับผมโอเคแต่ว่าพี่ทำตอนเช้านะครับผมทำตอนเช้าเนาะแล้วเดี๋ยวลงตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องแผนที่เดี๋ยวพี่จะลงไว้ให้ใน Facebook แฟนเพจนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับต้องบอกว่าแต่ว่าตอนเนี้ยพี่มาลงโดยไม่ดูแผนที่เนาะเพราะว่าเมื่อคืนพี่ก็ลงไปแล้วตั้งแต่เที่ยงคืนรอบนึงแล้วก็ลงเช้าอีกรอบนึง เมื่อคืนไป sample มาแล้วครับผม ก็จะเริ่มจากทางซ้ายก่อนนะครับผมก็จะมาจากห้องแรกก่อนห้องแรกก็จะน่าจะเป็นตัว raptor นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ raptor เอ้ย raptor สีสวยนี่สีสวยสีสวยนี่เราอะ ไอโดนัทมึงมาทำไมมึงไม่ใช้ปืนอ้าวได้สิได้สิได้สิเดี๋ยวพี่จัดให้ เดี๋ยวพี่จัดให้ นี่ลูกซองด้วยเป็นไง เขาให้เขาให้ ไอ้ไหน แน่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 ไม่ทันไม่ทันลูกซองไม่ทัน แล้วเอ็กคาลิเบอร์ทันใจกว่าใส่ลูกกระสุนก่อน วันนี้ โชว์ความแม่นให้น้องๆดูหน่อย เป็นไง กลางกระบาล คอเอียงไป ยังอีกโอ้โหล้มล้มล้ม <laughs> เป็นไงความแม่นฮัทโธบอกเลยว่าสุดยอดแล้วครับผมความแม่นเนี่ย นี่ไง headshot ไปดิ headshot เอาไม่ช็อตอุ้ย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 อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น ไอ้บ้านี่มันหลุดออกไปข้างหลังเรามันกระโดดทับเรา ความแม่น นี่ไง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 โธ่เอ้ย อย่ามาแหลมอย่าแหลมอย่าแหลมเราอะ raptor เราอะดื้อ พูดถึง raptor นะครับไม่ว่าจะเป็นใน mobile หรือใน PC นะครับบอกเลยว่ามันเป็นตัวปัญหานะ โอ้ มันเป็นตัวปัญหามากๆเลยนะผมเวลาแบบเราวิ่งหนีอะไรรู้สึกว่า มันจะชอบมาขัดจังหวะนะครับมากระโดดเหยียบเราตลอดเลย เวลาเราจะจับตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันก็แบบพอเราวิ่งไล่มันอยู่อย่างเงี้ยมันก็มากระโดดเหยียบและไอ้ตัวที่เราวิ่งไล่อยู่มันก็หายน้องๆเคยแบบเคยเจอเหมือนกันไหมเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหเจอนี่ต้องจัดก่อนเลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้รังเกียจนะถามว่า raptor พี่ชอบไหมพี่ชอบนะพี่ชอบ raptor มากๆเลยนะ พี่ว่ามันเท่ดีไม่ว่าจะเป็นในจูราสสิกใน หนังหรือในอะไรเรื่องอะไรพี่ก็ชอบ raptor นะครับผมมันเท่ แต่ว่าในเกมเนี่ยรู้สึกว่าจะรำคาญมากๆเลย <laughs> จากความชอบเริ่มรำคาญแล้วนะฮะเขาบอกว่า raptor เป็น ไดโนเสาร์ที่ฉลาดมากๆนะครับผมถ้าเอาตามที่เขาแบบว่า เขาเหมือนไปประมาณว่านักบรรพชีวิทยานะครับผมที่เขาเหมือนตรวจสอบเขาบอกว่ามันมีความฉลาดเท่ากับลิงชิมแปนซีเลยนะครับผมเท่ากับว่า มันมีความคิดที่แบบ ที่ฉลาดมากๆเนี่ยผมเนาะ ค่อนข้าง พี่ค่อนข้างชอบนะแต่ว่าในเกมเนี้ยพี่ค่อนข้างรำคาญมันมากๆเลยครับผมฉลาดเกินไปมันอ่ะ <laughs> เฮ้ยโอเคตรงนี้นะครับผมตรงนี้เราได้กุญแจแล้วนะกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นแผนที่ให้ดูอีกรอบหนึ่งตรงนี้น้องๆจำไว้นะซ้ายมือล่างโอเค ป่ะเดี๋ยวพี่เอากินน้ำ แล้วก็เวลาน้องๆนะครับผมมาลงดันเจี้ยนนี้นะฮะก็อย่าลืม ถอดเสื้อผ้าเป็นบางช่วงด้วยนะครับผมเวลาไปห้องค่อยใส่เนาะเพราะว่ามันอากาศมันจะร้อนฮะ เฮ้ยไอ้เต้าไอ้เต้าโอ้ยไอ้เต้าไอ้เต้าไปไหนมานี่ลูกไอ้เต้า <laughs> ไอ้เต้าลูกไอ้เต้าโอ้ยน่าสงสารไอ้เต้าจังเลย โอ้ยนอน <laughs> ไม่อยากฆ่าเลยแต่ว่าไม่รู้จะเอาชิปมันออกไปยังไงเนาะน้องๆคงงงว่าอะไรวะไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้าคืออะไรคืออย่างนี้นะครับผม ไอ้เต้าเนี่ยถ้า <laughs> พี่ชอบใช้กับสัตว์ที่มันน่ารักน่ารักนะลูกๆพี่ก็เรียกไอ้เต้าหมดเลยนะ เหมือน <laughs> น้องๆก็จะด่ากูว่ากูใช้ภาษาวิบัติป่ะวะเนี่ยเพราะว่าไอ้คำว่าไอ้เต้าเนี่ยในโลกของโซเชียลนะครับผมจะใช้แทนคำสัตว์ที่น่ารักน่ารักนะครับผมเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยอย่างเฮ้ยกระต่ายน่ารักก็เรียกไอ้เต้าอะไรเงี้ยลูกหมาน่ารักก็ไอ้เต้าเหมือนกัน ชูก้าพี่ก็เรียกไอ้เต้าเหมือนกันครับผม เนาะอะไรน่ารักนะครับผมก็อย่าเพิ่งงงเนาะว่าเฮ้ยไอ้โดนัทมันเรียกอะไรไอ้เต้าไอ้เต้าคืออะไรนะครับผม ทุกวันนี้เนี่ยผมภาษาก็เริ่มจะวิบัติไปแล้วนะครับ จากคำว่า อะไรอ่ะหมาในโลกโซเชียลก็ใช้คำว่าหมาแทน ในโลกโซเชียลนะครับจะเรียกหมาที่ตัวใหญ่นะครับผมเรียกว่าไอโบนะครับผมเนาะ ส่วน หมาตัวเล็กๆก็จะเรียกว่าเต้าน้อยเนี่ย <laughs> ก็ พี่ก็เรียกอย่างนี้มันก็น่ารักดีมันก็น่ารักดีครับผมอะไรน่ารักน่ารักพี่ก็เรียกไอ้เต้าหมดตอนเนี้ย ไอ้โดนัทมึงเสพติดโซเชียลมากไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> ก็มีบ้างครับผม มีบ้างครับผมเข้าไปดูเนาะบางทีมันก็ขำๆดีบางทีโซเชียลอะไรเงี้ยส่วนพี่ชอบแบบพี่ชอบเลี้ยงสัตว์ไงบ้านพี่ก็มีเลี้ยง sugar อยู่2ตัว เลี้ยงน้องๆรู้จักไหม sugar glider ครับผมเนาะก็ซื้อมาตอนมันยังตัวเล็กๆป้อนนมจนทุกวันนี้มันซนๆจ้ะ แต่ว่าเชื่องครับผมเชื่องก็ให้กอดให้ลูบได้ครับผมไม่กลัวเรากอดมือเวลาเอามือเข้าไปเงี้ยมันก็กอดมือเราเลียมือเราอย่างก็ลูกหมาน่ารักดีพี่ชอบสัตว์ไงพี่ก็ชอบเข้าไปดูแต่แบบว่า ในเพจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะมีการเรียกสัตว์ของเขาแบบ แปลกๆเนาะ <laughs> พี่ก็ไปจำคำเขามาเพราะเวลาพี่จะคุยกับเขาพี่ก็ต้องใช้ภาษาเดียวกับเขาไงไม่งั้นพี่จะไม่เข้าพวกกับเขา เข้าใจปะ <laughs> ก็เลยไปติดอะไรพวกนี้มาน้องๆก็ทำใจหน่อยเนาะบางที <laughs> พี่จะมีคำอะไรแปลกๆเข้ามาในคลิปว่างก็อย่าใส่ใจครับผมมันติดปากมา <laughs> โอเค เราหยุดกับเรื่อง <laughs> โซเชียลก่อนครับผมมาลงดันกันก่อนเนาะ ไอ้โดนัทมันก็ไปเรื่อยโอเคครับพี่เคลียร์ฝั่งซ้ายหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเดี๋ยว1 2 3ฮึบ โอเคคือเมื่อกี้พี่เปลี่ยน พี่ไปทางซ้าย เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พี่จะวิ่งไปทางขวาป่ะเนาะเข้าโหมดจริงจังกับการลง <laughs> มึงยังจะติดคำอยู่ไอ้โดนัทไอ้บ้า <laughs> โอเค ฮึบ มาเรียบร้อยแล้วครับผม เคลียร์อารมณ์ตัวเองเรียบร้อยแล้วครับป่ะต่อ โอเคเราจะบุกไปทางซ้ายต่อนะครับผมอันนี้เราก็มาเก็บกล่องพี่เก็บทุกกล่องอ่ะบอกเลยน้องๆดูอ่ะน้องๆก็น่าจะพี่ลงมาหลาย EP แล้วหน้าการลงดันเนี่ยส่วนมากเนี่ยพี่เอาทุกกล่องเลยไม่เหลือแม้แต่กล่องเดียวนะครับผมงกนะครับ น้องๆจะได้รู้ด้วยไงว่าไอ้กล่องไหนมันมีอะไรบ้างควรมาไหมหรือไม่ควรมาเพราะว่าพี่ลงเนี่ยคือพี่เน้นให้น้องๆดูแผนที่จริงเป็นหลักนะครับอย่าดูแผนที่พี่เพราะว่ามันจะงง เดี๋ยวพี่จะลงไว้ให้ใน Facebook Fanpage นะครับผมแต่ว่าที่พี่ลงให้น้องๆดูเนี่ยเพราะว่าจะได้รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีอะไรมันมีของดีไหมควรลงไหม พี่จะได้เสี่ยงก่อนน้องๆไงจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาเนาะ มันจะได้มีประโยชน์ต่อน้องๆด้วย ไม่ใช่มาแบบมาดูแล้วฟังแต่ไอ้โดนัทบ่น <laughs> มันต้องมีสาระบ้างบางทีน่ะ จะว่าไปพี่ที่ลงมาพี่ยังไม่ได้ของดีเลยเนี่ย <laughs> ฮะ ต่อไปเราจะไปห้องโถงใหญ่นะครับผมเนาะห้องโถงใหญ่ทางขวา โอเคห้องโถงใหญ่พี่จำไม่ได้ว่ามันคือตัวอะไรนะ ไม่รู้ว่าใช่ทีเล็กหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะ แต่รู้ว่ามันมีทีเล็กแน่นอนครับผมวันนี้ เอากล่องก็ไม่เปิดอีกปัดโท ฮะ โอ้ได้รูปปั้นไอ้นี่มาอันนึงนะด้วยเดี๋ยวพี่ใส่ชุดก่อนเพราะเดี๋ยวจะเข้าห้องแบบห้องมอนละ ไม่ใช่ห้องมอนให้ห้องไดโนเสาร์ ไปติดปากจากการเล่น PC เนี่ยผมพี่จะเรียกแบบสัตว์ในนั้นว่าเป็น monster เนาะมันไม่ใช่ไดโนเสาร์แล้วพ่นฟงพ่นไฟได้โอ้สุดยอด โอเค นี่ห้องนี้มีตัวอะไร เนี่ย ทีเล็กเปล่าวะ เฮ้ย ไอ้เคโอ้ยคาโปโอ้ยบักโอ้ยอุ้ยน้องๆข้างล่างมากเมื่อกี้ <laughs> หลบไปปล่อยดีปล่อยดีปล่อยเอ้าไม่ปล่อยอีกปล่อย ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเอามีดฟัน นี่ไงนี่ไงนี่ไอ้โอ้ยเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหสาโคก็มาสาโคก็มาสาโคก็มามาเหรอนี่ไงเรียบร้อย เฮ้ย เหนื่อยทิ้งของก่อนหนักตัวนะครับผม ค่อนข้างหนักตัวเลยนะดันเนี่ยพี่ลงเมื่อวานอ่ะพี่บอกเลยว่า มันไม่ยากนะครับผมจะบอกยากไม่ยากมันจะมีไอตัวที่ยากรู้สึกจะมีอยู่2ตัว ก็คือห้องบอสนะครับที่ยากกับ ตัวอะไรนะ จำชื่อมันไม่ได้เดี๋ยวพี่นึกก่อน ไม่ค่อยได้เจอด้วยสิ ไอตัวที่มันคล้ายๆลิงอ่ะ <laughs> ช่างมันเดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้เองแหละ <laughs> ไปต่อครับผมนึกไม่ออกจริงๆว่ามันคือตัวอะไร แต่รู้สึกว่าจะเป็นห้องนั้นแหละที่ทำชุดพี่แตกกระจายเลยนะแต่ว่าพี่พกมา2ตัวก็ไว้ใช้ห้องบอสตัวหนึ่งแล้วก็เอาไว้ใช้แบบตอนเจอกับพวกไดโนเสาร์ด้วยอีกชุดหนึ่งเนี่ย เนาะ แล้วบอสตัวสุดท้ายมันคือนกครับผมนกอาเจนไฟเนาะเป็นดันที่พี่ไม่ค่อยเป็นบอสที่พี่ไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันบินอ้อมมาด้านหลังเราเนี่ยถึงเราจะมีแบบเทคนิคในการแบบ ไม่กระเด็นน่ะแต่ถ้าเกิดมันบินมาพัดเราด้านหลังเราก็ร่วงตายได้เหมือนกันนะฮะ พี่ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่แต่ว่า ลงให้น้องๆดูแล้วกันว่าน้องๆควรจะมาลงดีไหมจะเอาของมาทิ้งในนี้ดีไหม แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่เล่นออฟไลน์นะครับผมให้แนะโอ้ยมีกบมีกบเนี่ยกบด้วยกบด้วยกบนี่อันตรายเลยน้องๆต้องบอกเลยว่ามันทำให้เราสลบได้ เราต้องพกยากันสลบมานะถ้าสลบคือจบนะครับผมโอ้ยกิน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  กิน คือที่พี่พกพวกเป็นผักมาพวกเลมอนอะไรเงี้ยคือเรากินแล้วมันเพิ่มค่าน้ำด้วยไง เห็นปะเมื่อไหร่ที่น้องๆค่าน้ำหมดนะครับผมเมื่อนั้นน้องน้องจะสลบทันทีเลยนะครับผม พยายามเลี้ยงค่าน้ำไว้เนาะ แล้วก็กดยาไอเนี่ย ยากันสลบไว้อะ เนี่ยมาดูค่าน้ำพี่จะหมดแล้วเดี๋ยวพี่ต้องรีบกินน้ำก่อนปั๊บ ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่าน้ำหมดคือเมื่อนั้นสลบทันทีครับผม เพราะว่าเจอกับตัวเองมาหลายรอบแล้วครับผมค่าน้ำหมดปั๊บสลบเลยต่อให้แบบมันยังขึ้นไม่สุดก็เถอะ โอเคตัวนี้น่าจะหมดละ โอเค โอเค ก็กินไปเรื่อยๆครับผมว่าค่าสลบมันจะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ห้องทางซ้ายเดี๋ยวเราจะไปอีกทางหนึ่ง ไปอีกฝั่งหนึ่งเราจะไปทางขวาจากห้องนี้นะครับผม เราสามารถเชื่อมมันเชื่อมกันนะฮะก็เลยบอกว่าคลิปเนี่ยมันการลงอ่ะมันง่ายอยู่ครับผมไม่นานนะผม พี่แทบจะไม่ต้องตัดคลิปเลยอ่ะ เกือบจะไม่แบบถ้าไม่มีอะไรมากก็จะไม่ตัดคลิปนะผมก็ดูยาวๆไปเลยเพราะว่ามันน่าจะไม่นานนะฮะ เพราะว่าดันครั้งที่แล้วอ่ะมันกว้างไงพี่เลยต้องตัดคลิปตอนเดินกลับนะครับผมอันนี้มันคือมันวนบนลูปกันก็น่าจะง่ายหน่อยไปเรื่อยๆ โอเค อ่าฮะ ทางนี้มีอะไรไปดูก่อน น้ำก็จะหมดนะครับผมต้องกินน้ำไปด้วยเพราะว่า ตอนนี้พี่ยังกินไอยาลดค่าสลบไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้ตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำ คือตอนนี้พี่กำลังวิ่งอยู่ที่ห้องเชื่อมนะครับผมห้องเชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ พี่จะเรียกมันว่าห้องเชื่อมแล้วกัน โอเคค่าสลบก็ยังขึ้นเรื่อยๆ อุ้ย <laughs> อะไรวะนะ โอเค มา อันนี้ก็เราก็จะเจอห้องทางขวาแล้วนะครับผมคือตัวอะไรเนี่ยมาดูซิ โอ้ทีเล็ก โอเคเจอทีเล็ก ยิงดิยิงดิ ยิงดิ ยิงดิโอ้ไม่ตาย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเอาโลกกันก่อนอุ้ย นี่ฟันไม่กันน้องไม่กันละมาเดี๋ยวบวกบวกดิบวกดิ อ้อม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 มามาดิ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  กลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอตัวใหญ่แล้วกลัวเหรอ วิ่งครับผมวิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย ไม่วิ่งใส่เอาคำรามออกคำรามอย่างนี้ต้องบวกต้องฟันฟันฟันได้2ทีได้ฟรี2ที อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูมันลุมกัดมันลุมกัดมันลุมกัดลุมกัดลุมกัดเหรอลุมกัดเหรอก็ลุมกัดนี่ไง ถ้าเกาะเรายังไม่แตกเราจะยังไม่ตายนะครับผมถ้าเมื่อไหร่ที่เราเกาะแตกเราจะโดนแรงเมื่อนั้นนะ แนะนำนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าทีเล็กวิ่งไว สังเกตได้เลยนะครับผมถ้าทีเล็กวิ่งไวแสดงว่าเราสามารถเข้าไปบวกได้ถ้าเมื่อไหร่ทีเล็กวิ่งช้าอย่าเข้าไปบวกนะครับผมมันคือมัน ในห้องนั้นมันจะตีแรงมากๆเลยนะเหมือนมันตีไม่สนค่าเกาะเราเลยเนาะ แต่นี้มันวิ่งเร็วก็บวกได้อยู่แหละมาดิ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  มาดิมาดิมาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงไหน กลัวที่ไหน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 แล้วกลัวที่ไหนแล้ว เรียบร้อยหมดยังหมดยัง ยังไม่หมดเหรอหรือหมดแล้วหมดแล้วอ๋อไอ้ตัวนั้นมันตายไปแล้ว นะครับ อ่าฮะ ทิ้งก่อนเดี๋ยวหนักตัว แม่จริงๆพี่ก็อยากจะแบบเอาแบบแท่นชุบชีวิตเข้ามาในนี้ได้เนาะเอามาวางแล้วก็ชุบลูกแล้วเอาลูกมาลงด้วย <laughs> น่าจะสนุกน่าดู เนาะเอากีก้าเสร็จเก็บใส่ชิปมาแล้วเข้ามา <laughs> โอ้ยน่าจะเดือดน่าดูนะผมเนาะเอากีก้าเข้ามาเนาะ <laughs> หน้ามันหน้ามัน โอเคเดี๋ยวพี่จะไปทางขวาต่อนะครับผม ขวาบน ห้องขวาบนนี่จะเป็นห้องชุดเทคนะครับผม พี่ไม่แน่ใจว่าเพราะว่ารู้สึกว่าพี่อ่ะได้ชุดเทคมาแล้วแต่ว่าเทคจริงๆอ่ะมันอยู่ทางขวาเราต้องเอากุญแจไปเปิดนะครับผม ขวาสุดอ่ะเห็นไหมนั่นอ่ะ ขวาบนสุดเลยมันอยู่ทางนั้นเลยครับผม อันนี้คือเทคจริงๆนะมันมีเทคมันจะบอกว่าไม่ใช่เทคปลอมดิต้องบอกว่ามันสุ่มได้เทคอันนึงแล้วก็มันมีโอกาสได้ชุดเทคอะของเทคอะแต่ว่าไม่ใช่ของเทคหลักนะครับผม ของเทคหลักมันจะอยู่มุมขวามือเนาะ เนี่ยมันจะมีประตูขวางอยู่แล้วก็เปิดเข้าไป แล้วก็ไปเอาชุดเทคเลย ไปเอาว่าเราจะได้อะไรเนี่ยผม อยากได้เนี่ยเมกาโลดอนอะเทคเมกาโลดอน เฮ้ย เอ้ย เอ้ยได้จริงว่ะเฮ้ยเถงเมกาโลดอน โอ้โหของทำ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงดันเจี้ยนเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ไข่มุกเองไง <laughs> แต่ไข่มุกก็พอไงครับหรือน้องๆคนไหนอยากได้ไข่มุกเยอะๆก็จะบอกว่าเยอะไหม อยากหาไข่มุกได้ดีกว่าใช้คำว่าอยากหาไข่มุกได้ดีกว่าไม่พี่จะไม่แนะนำว่าเยอะๆเนาะ น้องๆก็จับออเตอร์นะครับผมให้ออเตอร์มันไปกินปลาเดี๋ยวมันก็พยายามหา ไข่มุกให้เราเนาะพี่เคยทำไว้ใน EP ซีซั่น1เนาะ การหาไข่มุก หรือ ถ้าอยากจะแบบหาได้อีกก็ต้องไปบวกกับ อัลฟา ไม่ใช่ดิอัลฟาตัวอะไรวะโมซาซอใช่ต้องไปบวกกับอัลฟาโมซาซอเราก็จะได้ไข่มุกเหมือนกันนะครับผม เนาะ โอเคโอเค อ่าฮะได้แล้วตอนนี้ได้ของแล้ว ตอนนี้พี่ได้กุญแจก็เอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดอย่างนั้นถ้าเกิดน้องๆไม่สนใจแบบชุดเทคก็ แต่จริงๆมาลงเราก็มาเอาของเทค <laughs> แต่ถ้าเกิดน้องๆไม่สนใจของเทคก็เราก็สามารถไปหาบอสได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องมาไล่เก็บของไล่เก็บกุญแจเนาะ ก็ดีนะบางทีอะ เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้เจ้ากุญแจเนี่ยมันจะเอาไว้ล็อกของเทคโดยเฉพาะนะ นี่อะไรอ่ะโอ้ยลิง อ่าฮะ ไปตอนนี้พี่กำลังจะกลับไปหาของต่อนะครับผมด้านล่างดูนี่มีอะไร เอาให้หมด ขนกลับบ้านให้หมดนะครับผมอย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวไหนๆเราก็ลงทั้งทีแล้วนะครับผม อันไหนเอาได้ก็เอาหมดครับผม เพื่อมันจะบางทีแบบของแบบพวกนี้มันอาจจะได้ปีกแมงปอด้วยไง พี่กำลังตามหาปีกแมงปอพี่อยู่ <laughs> ยังไม่ได้เลยปีกแมงปอ หาปีกแมงปอก่อน จะว่าไปปีกแมงปอเราก็สามารถหาได้จากในดันเจี้ยนนะครับผมโอเคตอนนี้พี่กลับมาห้องโถงตรงกลางแล้วโอเคเราก็มาลง เรายังไม่ได้ลงตรงไหนขวาล่างโอเคเราไปตรงขวาล่างนะครับผมเนี่ยทางเชื่อมของห้องของเจ้าทีเล็กนะครับผมขวาล่างเห็นไหมเราจะไปทางนี้เลย อ่ะ ครับโอ้กงไอ้นี่อันนี้ง่ายครับผมมันถ้ามันไม่ใช่แบบ แมปเขาเรียกอะไรอ่ะดันเจี้ยนหิมะมันจะง่ายมากเลยนะไอ้เนี้ย เนี่ยดูดิ โอ้อย่างง่ายแต่เกิดเมื่อไหร่ที่มันเป็นน้ำแข็งเมื่อไหร่นะโอ้โห โคตรยาก โอเค ตรงนี้มีกล่องเดี๋ยวเก็บกล่องก่อน เก็บกล่อง ฮึบ โอเค ได้แล้วกล่องตรงนี้แล้วก็ตอนนี้น่าจะเป็นเข้าห้องไปเจอกับ ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งพี่ที่พี่จำไม่ได้เมื่อกี้ที่ว่ามันโหดอยู่นะไอตัวเนี้ย เมกาเทเลียม โอ้นึกภาพออกแล้วเมกาเทเลียม ใช่ใช่ <laughs> มันยากด้วยนะครับผมไอตัวเนี้ยคือพี่ต้องบอกว่าต้องบวกพี่จะบวกมันเลยเนาะเดี๋ยวของก็จะแตกหมดละ เฮ้ยดูมันนี่ของแตกกระจุยแน่ เมกาเทเลียมมันตีแล้วแบบของเราแตกง่ายมากเลย โอเคพร้อมพร้อมกินอาหารพร้อมมา พร้อมรับมือแล้วเมกาเทเลียม ไหน อุ้ย วิ่งเขาชาร์จก่อนปั๊บกำไรกำไรต้องเอากำไรก่อนเอากำไรเอากำไรเอากำไรรอบนี้ไม่โดนตีถือว่าได้กำไร เข้าชาร์จเลยเข้าชาร์จเลยให้มันตกใจให้มันงงเฮ้ยมันมาแล้ว เราดูโอ้มันวิ่งดูมันวิ่ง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 ไม่กันนี่เขาชาร์จก่อนเข้าชาร์จก่อนเอากำไรก่อนกำไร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 ตัวตีไปทีนึงถือว่าเราได้กำไรครับผม โอ้ยเดี๋ยวทิ้งของก่อนเดี๋ยววิ่งไม่ทัน เข้าชาร์จเอากำไรเอากำไรไม่อุ้ยโดดอุ้ยหายไปแล้วครับ2ชิ้น เกาะแตกว่าอุ้ยโดดอุ้ยเราเสียกำไรแล้วขาดทุนอุ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยงานเข้าแล้ว คือพยายามอย่าให้มันตีเราเยอะมากนะครับผมถ้าตีเราเยอะมากนี่เกาะเราจะพังก่อนตัวโอ้ดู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 มันทำอะไร ไอ้นี่โอ้ยโอ้ยนี่เลือด30,000 30,000โอ้โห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  โอ้โหเจ็บเจ็บอุ้ยเลือดเหลือจะครึ่งหนึ่งแล้ว อุ้ย โอ้ยค้างโอ้ยกระตุกกระตุกไม่รู้โอ้ยโอเคยังได้อยู่ นี่ โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย โอ้ยชุดเกาะ แตกกระจาย ผ่าน ต้องบอกว่ายากเนี่ยยากไอตัวเนี้ยครับเมกาทีเลียมนี่แหละ ดูดิชุดหายไปเลยแล้วดูถ้าโดนตบไปอีกสัก 2-3 ทีนะพี่ตายแล้วนะเนี่ย ต้องหวังกำไรอ่ะคือต้องหวังโอกาสให้มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรให้เราตีแล้วมันไม่ตีกลับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือพี่จะวิ่งชาร์จขามันเลยเนาะ จำกัดวงการตีของมัน ก็ไม่รู้ว่าทริคนี้จะใช้ได้กับทุกคนหรือเปล่านะแต่ของพี่เวลาพี่เจอเมกาทีเลียมพี่จะประชิดขามันเลยเนาะ เพราะว่าบางครั้งนะครับผมมันจะทำเหมือนให้มันอ่ะมันรู้สึกว่าสับสนแล้วมันก็ตีเราไม่ถูก หรือไม่มันอาจจะแบบงงๆแบบพยายามหาเราอะไรเงี้ยเหมือนบั๊กมันเนาะ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้ผลเหมือนกันนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่ามันใช่เทคนิคหรือเปล่าเนาะแต่พี่ทำแบบนี้โอเค เรียบร้อย โอ้ยเลือดรถจะหมดเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัดคลิปนะผมช่วงนี้เนาะจังหวะกำลังปั๊มยาแล้วเปลี่ยนของเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผม โอเคครับแล้วพี่ก็ปั๊มยาจนเต็มแล้วไป ลุย แล้วห้องนี้นะครับผมเจ้านกฟรีไอ้นกอาเจนะครับผมให้น้องๆสังเกตที่พื้นเนาะมันจะมีรอยเว้าอยู่นะครับผม ให้น้องๆลงไปแถวๆนี้เนาะแล้วก็ยืนตั้งป้อมยิงเลยครับผมอย่าขยับ ถ้าโชคดีมันก็จะยืนตีบั๊กอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยถ้าโชคดีมันก็จะยืนตีบั๊กอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าโชคร้ายมันจะบินอ้อมไปข้างหลังนะครับผมแล้วก็ปัดเราล่วงเนาะ skill ปัดของมันอะที่มันแบบมันจะพัดเรากระเด็นอะ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยถ้าเกิดมันพัดเราจากด้านข้างหรือจากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าเกิดมันพัดเราจากด้านนี้นะบอกเลยว่า โอ้ยล่วงแน่โอเคตอนนี้มันพัดเราจากด้านหน้า โอ้ยดีหน่อยนะผมดวงดีรอบนี้ดวงดี ถ้าน้องๆคนไหนที่เล่นแบบ ออฟไลน์นะครับผมก็ save ไว้ด้วยเนาะน้องๆเล่นแบบออนไลน์ก็ระวังระวังด้วยนะครับผม โอเคพี่ยิงก่อน โอเคมันตี bug อยู่มันตี bug อยู่ นี่มันตี bug เรียบร้อยครับผมรอบนี้ดวงดี โอเคครับผมว้าวกำจัดอาเจนเรียบร้อยนะครับผมวันนี้จบ ดันเจี้ยนเนาะ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มี Facebook Fanpage แล้วนะครับจะเข้าไปกดไลค์ก็ไปกดถูกใจกันได้เลยแล้วก็ EP หน้าจะทำเกี่ยวกับ RPC นะครับผมอย่าลืมมารับชมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย